สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มีสาระดีๆ มีประโยชน์บายจุ๋ม มาฝากทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ ต้นที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้คือ กระดุมทอง ซึ่งมีสรรพคุณมากมายหลายอย่าง คลิปนี้จะนำเสนอทางด้าน ช่วยบรรเทาอาการปวดฟัน ถ้าใครมีอาการปวดฟัน ให้หักต้นกระดุมทองมาประมาณ 1 นิ้ว แล้วนำไปตำให้ละเอียด นำมาอมไว้บริเวณที่ปวดฟัน จะมีรสชาติขมเฝื่อนฝาดเล็กน้อย จะช่วยลดอาการปวดฟันลงได้ สูตรนี้มาจากคุณตาของเรา ซึ่งท่านเป็นหมอชาวบ้าน ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก สารานุกรมแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมอชาวบ้าน Google และ YouTube ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากนั้น ติดตามกันได้ในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ